ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ชีวิตเดินทางมาถึงอีกช่วงหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดสำคัญ พี่ตุ๊มีเพื่อนที่เป็นครูที่โรงเรียนนั้น
ค่ะ
มาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นทันทีที่ได้ยินเรื่องราวของ Giffarine แล้วคิดอะไรอยู่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นนะคะปฏิเสธไปก่อนเลย
ครับ
ไม่ทันดูเอกสารไม่ทันดูอะไรเลยบอกโอ้พี่ทำไม่ได้หรอก
อ่า ครับ
หน้าดำๆอย่างเงี้ยใครจะไปเชื่อ
อ่า
แล้วก็พี่ก็ไม่เคยรู้เรื่องไอ้ธุรกิจอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เอ่อช่วงนี้ก็ไม่สบายใจด้วยไม่อยากทำอะไรหรอก
อ่า
นะคะเอ่อทีนี้เพื่อนครูที่เป็นรุ่นพี่
ครับ
นะในหัวหน้าอ่าในงานก็เอาแคตตาล็อกมาวางเลยค่ะอาจารย์มาวางไว้ให้เลยอ่ะไอ้ตู้เอาไป
ครับ อืม
เอ็งไปขายดูเผื่อจะได้กำไร
อ่า ครับ
อ่าร้อยละยี่สิบห้านะ
อ่า
อ่าก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะเอาแคตตาล็อกมาให้เสร็จก็ไปวางให้เพื่อนๆอ่ะใครอยากได้อะไรเปิดเอาเองไม่รู้ยัง
อ่ะไม่รู้เรื่องด้วย
ยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
เออเล่มมันใหญ่ถือไม่ไหวเอาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเล่มขนาดนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ ครับ
เออทีนี้เพื่อนก็เอาไปดูกันพอไปดูเสร็จอ่ะตกเย็นมีคนสั่งของมาต้องสองพัน
อืม
อ่ะส่งสั่งของมาสองพันก็รีบไปบอกพี่เขาว่ามีคนสั่งของแล้วนะ
อ่า
ทีนี้คนที่มาแนะนำพี่เขาอีกคนนึงคือเออเป็นคนที่มาส่งหนังสือในโรงเรียนนะคะ
ครับ
ก็ไปซื้อของมาให้
อืม
แล้วคุณพี่ที่ชื่อพี่ลลิตานะคะเป็นเป็นครูด้วยกันนะคะก็เอาเงินมาให้ห้าร้อยบาท
อ่า
เขาบอกอ่ะเอาไปเนี่ยเธอขายได้กำไรของเธอนะ
ครับ
บอกกำไรอะไรพี่อ้าวก็เมื่อกี้เธอขายสองพันน่ะเขาก็คืนให้เธอเขาคิดแค่ยี่สิบห้าเอ่อลดให้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เอาไปห้าร้อยบาทฉันเอ๊ะดีแฮะเขาท่า
เออยังไม่ทันทำอะไรเลยนะวางแคตตาล็อกไว้เฉยๆ
เอาไม่ทำอะไรเลยเออวางแคตตาล็อกแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจสมัครด้วยนะคะ
ครับ
ก็ไปวางต่อเนี่ยก็ได้วันละห้าร้อยห้าร้อยอยู่เป็นเดือนนะอาจารย์ไม่ได้สนใจว่ามันจะทำยังไงจะจะสมัครยังไงพูดตรงๆว่าเสียดายค่าสมัครหนึ่งร้อยบาท
อืม
อาจารย์ก็รู้ว่าประหยัดใช่ไหมคะกว่าจะเรียนมาได้กว่าจะอะไรทำงาน
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ก็เออตั้งร้อยบาทกินข้าวเดี๋ยวตั้งหลายวันคิดอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วอยู่มาประมาณสองสามเดือนนะคะจริงๆรู้จักตั้งแต่ตุลาคมนะคะตุลาคมปีสามเก้า
ครับ อืม
แต่ก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งเออเพื่อนบอกเอออย่าทุกข์ระทมอยู่เลยไปไปเที่ยวไปดูโลกภายนอกกันเถอะเขาก็เลยพาไปที่โรงแรมอินทรา
อ่า ครับ ครับ
นะคะโดยเพื่อนครูโรงเรียนก็ไปด้วยกันไปนั่งฟังพอไปถึงโรงแรมค่ะโอ้โหตื่นเต้นทำไมคนเยอะอย่างนี้
ครับ
พอไปเห็นจุดทำไมเขารู้จัก Giffarine แล้วทำไมเราไม่รู้จัก
ครับ ครับ
แล้วไปแผนกตรงที่ซื้อของนะคะเคาน์เตอร์คนซื้อของเป็นลังๆ
อืม
ทำไมเขารู้จัก Giffarine อ่ะ
ครับ
แอบเอามือเคาะหัวตัวเองปึ้ง เนี่ยนะเราว่าเราฉลาดเราอยู่โลกกว้าง
ครับ
เรายังไม่รู้จักธุรกิจเลย
ครับ
เนี่ยแล้วพอดีไปฟังคุณหมอพูด
ครับ
โดนใจเขาอะ
ครับ
คำที่คุณหมอบอกว่าวันนี้ใครที่คิดว่าตัวเองไม่สวยไม่เก่งหมอขอนะให้ทิ้งคำนี้ไปแล้วใส่คำว่ามั่นใจเข้าไปแทนที่
อา ครับ ครับ
แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต
ครับ
อุ้ยเหมือนเราเลยเราเนี่ยไม่มีความมั่นใจอะไรเลย
ครับ
พะวงอยู่แต่ฝ้านี่แหละใครมาทักไม่ได้กลัวไปหมดแล้วพอคุณหมอตั้มคือขึ้นไปพูดเรื่องผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ ครับ
เรื่องฝ้า
อืม
นะฮะพอพูดเรื่องฝ้าปุ๊บหมอตั้มบอกว่าฝ้าลึกไม่หายอยู่กับเราชั่วกาลนานเทิน
อา
เท่านั้นแหละนึกได้สงสัยเราเป็นฝ้าลึกมันจะอยู่กับเราชั่วกาลนานเทินแต่ถ้ารักษาให้ดีหรือดูแลดีๆก็จะดีขึ้น
<chuckles> ครับ ครับ
ตรงนี้จดไว้เลยโดนใจ
ครับ
กลับไปคิดไว้แล้วต้องใช้ชุดนี้ก่อน
ครับ
อ่ามันเกี่ยวกับเราเป๊ะเลย
ครับ
ทีนี้จุดโดนใจที่สุดเลยคือตรงพี่สุพรธัญวาสพี่เหรียญเนี่ยค่ะ
ครับ
ขึ้นพูดแผนกระชับฟังแล้วโอ้ไม่ยากเลยเขาบอกว่าแค่หาเพื่อนมาร่วมธุรกิจ ห้าถึงหก คนแล้วทุกคนแตกไปคนละห้าคนละหกยอดธุรกิจก็จะมาตามที่ต้องการนั่นคือมีพันห้าก็เป็นบรอนซ์ เก้าพันก็เป็น silver
ครับ
และถ้าเมื่อไหร่เป็น Gold Star ยอดมา หกหมื่น สมัยนั้นนะคะหกหมื่น
อืมๆ
แล้วคุณก็จะเป็น Gold Star จะมีค่าคอมที่เป็นหมื่น
ครับ
โอ้คิดเลยเราเป็นครูมายี่สิบกว่าปีเงินเดือนเรายังไม่ถึงหมื่น
ครับ
นะแต่มันเป็นงานที่เราภูมิใจไงที่เราไม่ไปไหนแล้วพอเราคิดว่าวันหนึ่งเราต้องสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ทำยังไงเราจะเห็นเงินหมื่นบ้างล่ะ
ครับ อา
พอฟังตรงนี้เสร็จปั๊บกลับไปบ้านค่ะแล้วก็เอาแคตตาล็อกนี้ไปหาเพื่อน
ครับ
ไปหาเพื่อนยังไม่สมัครนะอาจารย์ยังใจแข็งอยู่
อา ครับ
ไปหาเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เขาเคยทำธุรกิจพอเขาอ่านแผนการตลาดปั๊บบอกพี่ตุ๊พี่ตุ๊รู้เลยไหมพี่จะรวยเป็นล้านและเขาให้พี่เป็นเจ้าของกิจการ
อา อา อา
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เอ๊ะ ไปหาเพื่อนคนนี้ ทั้ง ๆ ที่เพื่อนคนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้สมัครอายางทั้งคู่เลยอยู่ในห้องสมุดนะคะ
Giffarine ด้วย เออ ครับๆครับ
คุณครูคนนี้เป็นฝ่ายคอมพิวเตอร์อีกคนนึงเป็นครูห้องบรรณาธิการเป็นห้องสมุดก็คุยกันพอคุยกันเสร็จสองคนบอกพี่เอาแคตตาล็อกเออคุณสมัครมาเลยหนูสมัคร
ครับ อืม
เอาละสิสองคนสมัครแล้วจะไปให้ใครล่ะทีนี้
ครับ
เรายังไม่สมัครตัดสินใจโทรไปบอก upline ว่าอ้าวจะสมัครแล้วนะ
Upline ครับ
มีคนสมัครแล้ว
ครับ
เท่านั้นเองต่อพี่นะเริ่มเริ่มเริ่มมองเห็นการตลาดแล้วเขาบอกว่าพี่เห็นไหมกลมๆเนี่ยเขาบอกแค่พี่ไปหาคนมาเพิ่ม
ครับ อา ครับ
นะเขาเรียกว่าเครือข่ายพี่
ครับ
แล้วพี่ก็จะมีรายได้เกิดขึ้น
ครับ
พี่ยังไม่ต้องทำอะไรหรอกนะพี่ก็ใช้วิธีบอกไปเดี๋ยวหนูจะช่วยพี่
อา
เท่านั้นเองปรากฏว่าคุณครูท่านเนี้ยไปบอกร้านเสริมสวย
ครับ
ร้านเสริมสวยแตกพลึบเลยค่ะ
อา
อาแต่เดือนนั้นเนี่ยแค่ไปช่วงที่เขาเรียกว่าปิดยอดใช่ไหมคะวันที่หนึ่งถึงที่ห้า
ครับ ครับ
พี่ก็ซื้อของไปเขาบอกปิดยอดเลยนะพี่นะพี่จะได้
อา
ขึ้นตำแหน่งเลยปรากฏว่าแค่ห้าวันยอดมันมาที่
อา
หมื่นสี่พัน เป็น Silver Star เลย
อืม อื้อฮือ
ทีนี้ได้ค่าคอมมา หนึ่งพัน กับหนึ่งบาท
ครับ
ยังไม่รู้เรื่องเลยห้าวันได้เงินแล้ว
ครับ
ดีใจค่ะเอาเงินมาให้เออดีนะเราทำงานความรู้สึกตอนนั้นบอกเลยเลยว่ามันตื่นเต้นแล้วมันดีใจเหมือนกว่าที่เรารับเงินประจำของเราเงินเดือนประจำอยู่เงินเดือนเราก็ดีใจนะแต่ตรงนี้มันแบบดีใจแบบเหมือน
ครับ ครับๆอา
ตื่นเต้นอ่ะ
มัน เราไปเจอเสน่ห์ของธุรกิจที่
อืมมันภูมิใจอ่าอ่า
หนึ่ง เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องขายมาก
เออ ใช
และสอง
่
คนที่เขาพอได้ยินเรื่องราวแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่อึดอัด
อ่า
โอเค ซื้อใช้ อา อันนี้ต้องใช้อยู่แล้ว
แล้ว ใช
มันดูเหมือนทุกอ่ย่างมันมีความเป็นธรรมชาติราบรื่นง่ายดายเสียเหลือเกิน
อืม ง่ายได้แล้วดูแล้วมันง่ายเพราะเพียงแค่เราซื้อชุดรักษาฝ้า
ครับ อืม
อ่าซื้อไปแล้วก็ได้เงินกลับคืนก็มาให้สามีดู
ครับ
สามีไปบอกสามีว่าได้เงินมานะตั้งพันกับหนึ่งบาทบอก
อา
เฮ้ยได้แค่เนี้ย
อืม
ไปตั้งดึกดึงดื่นบอกยังนี่แค่เริ่มต้น
อา เริ่มต้น
แล้วคุณไม่เข้าใจเลิกเลิกเลิกอย่าทำเลย
อา
มันไม่ได้หรอก
ต้องถามถามพี่หมวดหินหน่อยว่า
อืม เออ
ตอนนั้นภรรยาเริ่มไปประชุม เริ่มแนะนำคน
เออ
และตัวเองคิดยังไงครับ เห็นภรรยาลุกขึ้นมาทำธุรกิจ
คือครับตอนนั้นก็ มีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตก็เยอะแล้วก็ ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ครับ
แล้วตัวเขาก็ผอมดำนะครับหน้ามีแต่ฝ้า
อา
หาที่จูบไม่เจอไหม
<laughs> ครับ
นะครับเสร็จแล้วช่วงหลังเนี่ยเขาจะช่วงนั้นเขาตามล่ากันนะครับโอ้โหยังกันหนังเลยฮะ
ครับ อ่า หมายถึงพี่ตุ๊อะนะ
ผมเอา ครับผม
อ่า
ไป
ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับรับรับหญิงนะฮะเสร็จแล้วเขาก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาแอบดูพอเจอปุ๊บต่างคนต่างหนีไล่ล่ากันยังกันหนังเลย
อา อา ครับ
นะครับหลายครั้งหลายคราวอย่างเงี้ยนะครับแต่ช่วงหลังมาเนี่ย เขาไม่สนใจเลย
ๆ ครับ
ไม่ตามล่าไม่ไปหาไม่ยุ่งวุ่นวายเลย นะครับเขาเริ่มพัฒนาตนเองเริ่มแต่งตัวสวย
อืม
นะครับกลับบ้านดึกเสาร์อาทิตย์กลับออกแต่เช้าเอ๊ะ ใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
ผิดปกติ ผิด
ไม่รู้ว่าทำอะไร
อา
นะครับมารู้ทีหลังว่าเขาทำกิฟฟารีน
ๆ ครับ
นะครับเสร็จแล้ววันหนึ่งเขาก็เอ่อ กลับมาดึกดื่นๆเราเมาฮะเมาเสร็จแล้วก็เห็นเขาซื้อของมาเยอะแยะมากมายผมไม่พอใจมากเลยมันไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันก็เลิกเดี๋ยวมันให้จริงหรอกทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลย
อา ครับ
นะครับเคยทำร้ายเขาด้วยเนี่ย
อา
นะครับวันนี้ขอโทษ
<laughs> เยี่ยมมาก ครับ ๆครับ
นะครับทำร้ายจิตใจเขามากมากเลย
ๆ อา ตอนนั้นก็ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
เออ
นะค้านอย่างเดียวเพราะเราจะย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
อา ครับ
ให้เขาไปสอบบรรจุเพื่อจะย้ายไปอยู่ด้วยกัน
อา
นะครับเสร็จแล้วเขาไม่สนใจก็สอบได้ฮะแต่เขาก็ยังทำกิฟเรียนอยู่
สนุกสนุกอยู่
สนุกอยู่และเสาร์อาทิตย์ออกแต่เช้าแต่งตัวสวยขึ้น
ครับ อืม
เออแล้ววันอังคารเขากลับดึกอีกเอ๊ะ
ครับ
มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
อา
ไม่ดูแลสามีเลย
อา
กับข้าวกับน้ำเรื่องอะไรต่ออะไรเคยดูแลไม่ดูแลเลย
ตัวเองนี่ตัวเองนี่น่าดูแลมากเลยนะ แต่เราคิดว่าว่าเขา
เออ ครับ
ยังไม่ดูแลเราเลย
ครับไม่ดูแลเราเลยก็เกิดสงสัยหรือเขาจะไปมีกิ๊กเหมือนเราวะอ่าคิดอย่างนี้เสร็จแล้วมีวันหนึ่งเขาค่าคอมมาให้ดู
ครับ อา
หนึ่งพันหนึ่งบาทหกสิบเก้ากระตังผมจำได้บอก
ฮะ
นี่เหรอไป ตอนเย็น
ฮะ
วันอังคารก็กลับดึกๆเสาร์อาทิตย์ออกแต่เช้า
ฮะ
นะครับ บอกเลิก
เออ
เลิกซะยังไงเราก็จะย้ายอยู่กับต่างจังหวัดอยู่แล้วไม่ต้องทำหรอกไม่ให้จริงหรอกเราไปตั้งต้น
อืม อืม
ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็น
ฮะ
จ่าแก่เสื้อเก่ากินกบกินเขียดอยู่บ้านนอกคิดอย่างเงี้ย
อา
นะครับก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
แต่เขาก็ไม่เลิก เขามีความพยายาม ดึงเราเข้ามาเรียนรู้ ชวนเรามาที่โรงแรมอินทรา
ครับ
นะครับชวนแล้วชวนเราผมก็ปฏิเสธแต่วันหนึ่งจนได้นะครับแล้วก็พามาพามาเสร็จแล้วผมก็จอดรถ
อืม
นอนอยู่ข้างล่างไม่ได้ขึ้นไปนะ
อืม ครับ
อยู่ไปอยู่มาสักอึดอัดอึดอัดเอ๊ะคนเดินมาเยอะแยะมีรถจอด
อุตส่าห์มาถึงแล้วเออ <laughs> ครับ
นะครับเดินขึ้นไปข้างบน นะครับแต่งตัวไม่สุภาพใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดแค่นั้นเอง
อืม
โอ้มีแต่คนแต่งตัวดีๆทั้งนั้น นะครับใส่สูทผูกเนคไทผู้หญิงก็สวยอ่าใช่ไหมเดินดูไปเรื่อยๆแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไปเจอห้องใหญ่
อืม
นะครับก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งพูดอยู่บนเวที
ฮะ
นะครับเราไม่ทราบว่าเป็นใคร
ครับ
นะมาทราบทีหลังก็คือแพทย์หญิงนรีไพบูลย์พูดดีมากเลย
ครับ ครับ
นะครับงานของเราไม่ใช่งานขาย
อืม
เป็นงานใช้ดีแล้วบอกต่อสร้างเครือข่ายงานของเรามีงานงานขายงานขยายและงานบริหาร
ครับ
นะคะมาเป็นเจ้าของธุรกิจใช้ดีแล้วบอกต่อ
อืม
เออมันไม่ใช่งานขายนี่นะ
ครับ
ที่แรกเราเข้าใจว่าเป็น ดูแคตตาล็อกแล้วที่เขามาชวนให้ช่วย
ครับ
เราก็ปฏิเสธไม่เห็นด้วย
ครับ
นึกว่าจะต้องไปเดินขายของไง
อา
เออเราไม่ชอบไง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเราก็เริ่มเริ่มเออมันฟัง แล้วมาฟังแผนการตลาดพี่เหรียญบอกมีรายได้เป็นหมื่น แล้วก็อาจารย์พิเชษฐ์ขึ้นแชร์ประสบการณ์ นะครับอยู่ในตำแหน่งวีนัสรู้สึกว่ามีรายได้ตั้งแสนสี่เฮ้ย
อืม
มันได้เยอะขนาดนี้เราก็ไม่เชื่อ
อืม ครับ
นะครับผมยืนอยู่ข้างหลัง
ครับ
นะครับไปฟังอยู่ข้างหลังปฏิเสธเองคือปฏิเสธเองในใจตลอดบอกโกหกไม่จริงไม่ได้จริงหรอกอะไรจะให้มากขนาดนั้น
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ นายแพทย์จักรพงศ์ไพบูลย์ผู้ผลิตภัณฑ์ก็ สินค้าน่าใช้แต่ละตัวนะครับก่อนที่จะมาโรงแรมอินทรา
ครับ
จุดที่เริ่ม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 เห็นด้วยกับเขาก็คือใช้สินค้าเขาซื้อยาสีฟัน
ครับ ครับ
น้ำน้ำผึ้งล้างหน้า
ครับ
แล้วก็ชายแคร์ที่ขัดรองเท้า
ครับ
เออใช้ดี
ครับ
มันนุ่มดีหน้ามันเนียนขึ้นเพราะเราเป็นตำรวจจราจร
ครับ ครับ
นะครับเขาบอกว่าช่วยขายดีอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้นำเพื่อน
อา
นะครับแล้วก็ขายได้ดีมาก
อา
ไม่ว่ายาสีฟันน้ำผึ้งทุกคนจะ หยอดให้หยอดให้เลยล้างหน้ากัน
ใช้ ครับ
แล้วคนล้างแล้วก็หน้ามันเนียนหน้ามันใสหน้ามันนุ่มทุกคนก็สั่งซื้อโอ้ยอดตะลึงตึมเลยตอนนั้น
อา ครับครับ
นะครับก็เริ่มเขวๆ
ครับ
นะครับก็ยังไม่เปิดใจเท่าไหร่แต่
<laughs>
ในในใจคิดคิดชมเขาอยู่บอกเขามีความมุ่งมั่นและตั้งใจคือคุณวรรณดาเนี่ยเป็นคนที่แกร่งมาก
ครับ ครับ ครับ
คือเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาทำจริง
ครับ
นะครับแล้วเขาเป็นคนดีลึกๆแล้วเราไปสัมผัสมาแล้วเนี่ยนะครับไม่มีใครดูแล เเราได้ดีเท่าคุณวรรณดา
เราได้ดี นี่เท่ากับว่า เท่ากับว่าพอเราเริ่มต้นมาตรงนี้เนี่ยไอ้เวลาที่เราจะไปโฟกัสเรื่องผู้หยงผู้หญิงอะไรนี่
ครับ ใช่ ได้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มจาง
เป็นไง เริ่มหาย
เริ่มหายเริ่มไม่คิดเริ่มอะไร
เริ่มหาย ฮะ มาคิดได้ใช่ไหมเนี่ย
นะ มาคิดได้เลย
<laughs> ครับ
กลับใจกลับใจ
ครับ ครับ
นะครับกลับใจ
ครับ ก็เรียกได้ว่าจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจนี้คงไม่ได้เปลี่ยนแค่เฉพาะเรื่องของการสร้างรายได้
ค่ะ
แต่กำลังเปลี่ยนวิธีคิดของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราเอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยมาร่วมกันสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคง โดยใช้ธุรกิจมาเป็นตัวเชื่อมสายสัมพันธ์เนี่ย มันก็น่าจะดีกว่าเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันนะครับว่าหลังจากที่ทั้งพี่ตู้เอง พี่หมวดหินก็ดี ได้มีโอกาสมาจับมือกันลุยในธุรกิจของ Giffarine แล้ว สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเรานะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Giffarine L ชีวิต Plus A ที่อยากให้คุณสุขภาพดีครับ